สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะเราเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะเราก็เรียนผ่านมาก็ หลายเรื่องแล้วนะคะเช่นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะคุณสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ นักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถไปดูคลิปที่ส่งไปย้อนหลังได้เลยนะคะเพื่อทบทวนความเข้าใจนะคะและสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการแก้โจทย์ปัญหา นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องการนำไปใช้หรือว่าจะเป็นลักษณะโจทย์นั่นเองนะคะเอาเราดูข้อที่1นะคะโจทย์ข้อที่1เขาบอกว่า A และ B ยืนห่างกัน52 เมตร นะคะ A อยู่ทางทิศตะวันตก ของต้นไม้ และห่างจากต้นไม้ 20 เมตร ถ้า B อยู่ห่าง จากทิศใต้ ของต้นไม้ นะคะ B เนี่ยอยู่ห่างจากทิศใต้ของต้นไม้จงหาว่า B อยู่ห่างจากต้นไม้กี่เมตร นะคะ เรามาอ่านโจทย์อีกสักเที่ยวนะคะ A และ B ยืนห่างกัน 52 เมตร A อยู่ทางทิศตะวันตกของต้นไม้และห่างจากต้นไม้ 20 เมตรถ้า B อยู่ห่างจากทิศใต้ ของต้นไม้จงหาว่า B อยู่ห่างจากต้นไม้กี่เมตร ทีนี้เรามาดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะคะโจทย์ถามว่า B เนี่ยอยู่ห่างจากต้นไม้กี่เมตร เราก็ โจทย์ ถามมานะคะว่า B เนี่ยอยู่ห่างจากต้นไม้กี่เมตรเราก็ให้ว่าอยู่ห่างจากต้นไม้ x เมตรนะคะกำหนดสิ่งที่โจทย์ถามเป็นตัวแปรก่อนนะคะเราบอกว่า ให้ B อยู่ ห่างจาก ต้นไม้ x เมตร นะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามทีนี้เราต้องมาวาดรูปนะคะว่า ลัก ษณะของโจทย์แบบนี้เป็นแบบไหนนะคะอ้าว A วาดรูปก่อนนาย A เขาบอกว่า A นะคะ A และ B ยืนห่างกัน52 เมตรทีนี้เขาบอกว่านาย A ตรงเนี้ย นาย A อยู่ทางทิศตะวันตกของต้นไม้แสดงว่าต้นไม้อยู่ทางทิศตะวันออกแน่เลยต้นไม้นะคะขอวาดต้นไม้นิดนึง นี่คือต้นไม้ นะคะ เราจะไปช้าๆนะคะทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ และก็บอกว่า A อยู่ทางทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ A อยู่ทางทิศตะวันตกของต้นไม้และห่างจากต้นไม้20 เมตรแสดงว่าระยะห่างของนาย A กับต้นไม้ก็คือเท่าไหร่คะ20 เมตรนั่นเอง นะคะต่อไป เมื่อกี้เขาบอกว่า A และ B ยืนห่างกัน52 เมตร นะคะ A และ B ยืนห่างกัน52 เมตร เขาบอกว่าถ้า B อยู่ทางทิศใต้ของต้นไม้แสดงว่านาย B ก็ต้องอยู่ตรงนี้ทิศใต้ นี่คือนาย B A และ B เนี่ยยืนห่างกันเท่าไหร่คะ ห่างกัน52 เมตรแสดงว่าตรงเนี้ย ห่างกัน52นะคะเขียนใหม่นะคะ52 เมตร และเขาโจทย์ถามว่า B อยู่ห่างจากต้นไม้กี่เมตร นะคะนี่คือวาดรูปตามสิ่งที่โจทย์ให้มาแสดงว่า เขากำหนดมาแล้วนะคะว่านาย A เนี่ยห่างจากต้นไม้20 เมตรเดี๋ยวก็ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ อยากให้เป็นสามเหลี่ยมเพื่อที่จะ หาว่านาย B เนี่ยอยู่ห่างจากต้นไม้ x เมตรนะคะเราก็บอกว่าตรงนี้ห่างจากต้นไม้ x เมตร เราก็ต้องหาค่าอะไรคะต้องหาค่า x นั่นเองจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ52นะคะ ก็จะได้ว่า x กำลังสองก็เท่ากับ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ52ยกกำลังสอง ลบด้วย20ยกกำลังสองนั่นเองนะคะเราจะต้องมาหาค่า x นะคะ52ยกกำลังสองก็คือ52คูณกัน2ครั้งนั่นเองเอามาคิดตรงนี้ก่อนนะคะ52คูณกับ52 2คูณ2เป็น4 5คูณ2เป็น10 5คูณ2เป็น10ตั้ง0ทดไป1 5คูณ5เป็น25 25บวก1เป็น26ทีนี้มาบวกกันได้เท่าไหร่ 4บวก0ได้4 0บวก0ได้0 6บวก1ได้7ตรงนี้ก็เป็น2ก็จะได้ว่า 2,704 20ยกกำลังสองก็คือ20คูณ20นั่นเองนะคะ20คูณ20ก็คือเท่าไหร่400นั่นเองนะคะ เป็น x กำลังสองเอาทีนี้ 2,704 ลบ400ได้เท่าไหร่มาคิดตรงนี้ก่อนนะคะ ลบ400 4ลบ0ก็ได้4 0 0 7ลบ4ก็ได้3เป็น2ลงมาก็จะได้ จะเหลือเท่ากับ 2,304 ก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับ 2,304 นะคะแล้วเราก็ลบตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะหาค่า x นะคะเพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ รูท 2,304 จำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้เท่ากับ 2,304 ในที่นี้ก็คือเท่าไหร่คะ ในที่นี้ก็คือเท่าไหร่คะก็คือ 48 นั่นเอง นะคะก็48คูณ48 ก็ได้ 2,304 เมื่อได้ค่า x ออกมาแล้วเราก็จะสรุปได้ว่า B อยู่ห่างจากต้นไม้ กี่เมตรคะ 48 เมตรนั่นเองนะคะเราก็จะได้ว่า ดังนั้น B อยู่ ห่างจาก ต้นไม้ 48 เมตรนะคะก็คือจะได้คำตอบแล้วว่า จากสิ่งที่โจทย์ให้หาว่า B เนี่ยอยู่ห่างจากต้นไม้กี่เมตรก็หาค่าออกมาแล้วเราก็จะได้สรุปว่าดังนั้น B อยู่ห่างจากต้นไม้ 48 เมตรนั่นเองค่ะต่อไปนะคะโจทย์ข้อที่2นะคะโจทย์ข้อที่2เสาธงสูง 35 เมตรต้องการผูกเชือกยาว 37 เมตรอยากทราบว่า คนเชิงเสาธงจะต้องยืนห่างจากโคนเสาธงเท่าใดนะคะจึงจะมีความยาวเชือกพอดีนะคะเดี๋ยวทบทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเสาธงสูง 35 เมตร ต้องการผูกเชือก ยาว 37 เมตรอยากทราบว่า คนเชิงเสาธงจะต้องยืนห่าง จากโคนเสาธงเท่าใดนะคะจึงจะมีความยาวเชือกพอดี นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะในข้อนี้นะคะ เขาโจทย์ถามว่าอะไรคะโจทย์ถามว่า คนเชิญเสาธง จะต้องยืนห่างจากโคนเสาธงเท่าใดก็คือห่างกี่เมตรนั่นเองนะคะเราก็กำหนดสิ่งที่โจทย์ถามก่อนเป็นตัวแปรก่อนเราบอกว่า ให้ คนเชิญ เสาธง จะต้อง ยืน ห่าง จากโคน เสาธง x เมตร นะคะ เราก็ให้คนเชิญเสาธงจะต้องยืนห่างจากโคนเสาธง x เมตร ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้เหมือนเดิมค่ะเราก็ต้องวาดรูปตามสิ่งที่โจทย์ให้หาก่อนนะคะ เสาธงสูงเราก็ วาดรูปเสาธงก่อน นี่คือเสาธงนะคะ สูง35 เมตรเอาวาดตามสิ่งที่โจทย์ให้มาเลยนะคะ ต้องการผูกเชือกยาว แสดงว่าต้องผูกให้คนเชิญเสาธงตรงเนี้ย คนเชิญเสาธงนะคะ ต้องการผูกเชือกยาว37 เมตร แสดงว่าด้านนี้37 เมตรอยากทราบว่า คนเชิญเสาธงตรงเนี้ย จะต้องห่างจาก คนเชิญเสาธง ยืนห่างจากโคนเสาธงเนี้ยให้เป็นอะไรคะเมื่อกี้ x เมตร เราวาดรูปตามสิ่งที่โจทย์ให้มาแล้วนะคะว่าเสาธงสูง35 เมตรนะคะเสาธงแล้วก็ต้องการผูกเชือกยาว37 เมตรอยากทราบว่าคนเชิญเสาธงเนี่ยยืนห่างจาก โคนเสาธงเนี่ย กี่เมตรนั่นเองนะคะเราหาค่า x ดังนี้เราก็ต้องหาค่า x ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองก็เท่ากับด้านที่ยาวที่สุดก็คือ37ยกกำลังสอง ลบกับ35ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ37ยก กำลังสองก็คือ37คูณกับ37นั่นเองเดี๋ยวเรามาคิดตรงนี้ก่อนนะคะ37คูณ37 7คูณ7 49ตั้ง9ลบไป4 7คูณ3 21 21บวก4เป็นเท่าไหร่คะ25นั่นเองนะคะ3คูณ7 3 7 21ตั้ง1ทดไป2 3คูณ3 9 3คูณ3ได้9 9บวก2เป็น11อ่ะทีนี้เรามาบวกกันนะคะ9 6 3 1อ่ะ37ยกกำลังสองก็จะได้1,369ทีนี้ลบ กับ35ยกกำลังสองเดี๋ยวครูลบตรงนี้ออกนะคะเดี๋ยวเราจะมาคิดว่า35ยกกำลังสองเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ35คูณ35 5คูณ5ได้25ตั้ง5คูณ2 5คูณ3เป็น15 15บวก2เป็น17ลบตัวพูดออกก่อน5คูณ3เป็น15ตั้ง5คูณไป1นะคะ3คูณ3ได้9 9บวก1เป็น10บวกกัน5บวก0ได้5 7บวก5ได้12ตั้ง2ทบไป1 1บวก1บวก0ก็เป็น2แล้วก็1นะคะ เพราะฉะนั้น35คูณกับ35ก็ได้เท่ากับ1,225เราก็นำ1,369ลบกับ1,225 9ลบ5เหลือ4 6ลบ2เหลือ4 3ลบ2เหลือ1อ่ะ1ลบ1ก็เป็น0นะคะก็จะได้ค่า x กำลังสองก็เท่ากับเท่าไหร่คะ144ลบออกนะคะลบตรงนี้ออกนะเพราะฉะนั้น x เดียวนะคะ x ตัวเดียวเพราะเราต้องหาว่าคนเชิงเสาธงจะต้องยืนห่างจากคนเสาธงเนี่ยกี่เมตรนะคะก็คือรากที่2ของ144นั่นเอง นะคะอะไรที่เหมือนกันคูณกันได้144ในที่นี้ก็คือเท่าไหร่คะก็คือ12นั่นเอง เราได้คำตอบแล้วนะคะว่า x เท่ากับ12สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ คนเชิงเสาธงจะต้องยืนห่าง ต้นเสาธงเนี่ย12 เมตร เราก็มาสรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้น อะไรคะคนเชิญ เสาธง จะต้อง ยืนอะไรคะยืนห่าง จาก โคนเสาธง ได้เท่าไหร่12 เมตรนั่นเอง นะคะนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับการนำไปใช้ ในเรื่อง ทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะคะ เพื่อที่จะนำมาแก้ปัญหา โจทย์ปัญหาที่กำหนดให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ นะคะสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะคะถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็ อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ